Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังไงคะ <laughs>
เออ พี่ต้องถามพี่สามากกว่ายังไงคะ
อ๋อหนูเหรอ
อ่า
ค่ะเพราะว่าคน
ค่ะ
คนที่ไปออกหลังกำแพงต้องแบบเป็นคน accept ใช่ไหมว่าแบบจะไปหรือไม่ไป
เลือก
อ๋อ อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
อ่า
อ๋อเหรอ <laughs>
ค่ะ เอ้า
เอาพี่
อ๋อ โอเค
พี่ย้อนถามตอนนั้นว่าทำไมถึงไปออก
ค่ะ อ๋อ ไม่คือจริงๆเอ่ออย่างคือคนอื่นอ่ะหนูไม่แน่ใจ แต่ว่าอย่างตัวของหนูเนี่ยเขาถามคิวมา แล้วก็เอ่อถามคิวมาว่าเราถ่ายวันไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้คิวไป ส่วนเอ่อคนหน้ากำแพงอ่ะเราให้เขาไปหาอีกทีนึงค่ะ
อ้าวไม่ได้ส่งชื่อหน้ากำแพงมาก่อนเหรอ
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ไม่เพราะว่าต้องไป match คิวกันอีกทีนึง
อ๋อแต่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ว่าคือพอพอเขาแจ้งมาว่าคนที่หน้ากำแพงเป็นกันนภัทร
เป็น กันนภัทร
ค่ะ ก็จริงๆก็ก็ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบเออคิวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆมันต้อง
แล้ว
match คิวกันก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ตกจะ ตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือว่าตกใจว่า
ใช่ <chuckles>
เขาไม่ปฏิเสธหรือว่าคิวมันแมทกันพอดี
ไม่คือต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ
เออเออเออ
อ่ะแล้วที่สามมารู้ตอนไหนว่าเป็นกัน
ใช่ ก็คือเขาส่งมาบอกทีหลังค่ะ คือเราอะให้คิวไปก่อนแล้ว
อ่า
แล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเรารู้แค่ว่าเออเราต้องไปออกรายการนี้นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าหน้ากำแพงเราคือใคร
อ่า
อ่าแล้วพอหน้ากำแพงรู้ว่าเป็นกันตอนนั้นมันยังไง
ใช่ ค่ะ ก็ก็ตกใจว่าจะยังไง
มวนไหม
มันมันมวน
ดี <chuckles>
มันมวนท้องไหมหรือว่ายังไง
มวนท้อง
เออมันก็
หรือผีเสื้อมันบิน
เออ
อืม แม่ไม่หรอกมันก็เอ๊ะพอมันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออไม่เคยไม่เคยได้ออกรายการด้วยกันหรือว่าไม่เคยที่จะแบบทำงานด้วยกันมาก่อน
อ่า เออ
เออ
ค่ะแล้วเราก็ต้องร้องเพลงกับเขา
อ่า
อ่า
ใช่มันก็เลยเอ๊ะยังไงมันหลายอย่างตอนนั้นความคิดมันหลายอย่างมากค่ะ
มันใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะ say yes ว่าโอเค
ค่ะ เราให้คิวไปแล้วไงคะ <laughs> ประเด็นคือเราให้คิวไปแล้ว
อ๋อคือคือพอให้คิวไปแล้วแล้วเขาถึงมาบอกว่าเป็นกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งตอน
อ่า
ใช่
นั้นในใจ
เพราะว่าคือเขาต้องไปหาคนที่มา match ที่ได้คิวเดียวกับเรา
อ่า
อ่า
ค่ะ
เข้าใจแล้วตอนนั้นมี
จริงๆที่สามที่สามมีความรู้สึกไงว่าทำไมเขาจับ match มาได้ขนาดนี้
คือจริงๆจริงๆเราเราแค่แบบว่าเอ๊ะพี่คะถ้ายังไงคนหน้ากำแพงหนูขอแบบรู้จักกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะไม่รู้ว่าจะคุยอะไร
อ๋อ
อ่
กัน
เออก็
า
แค่นี้เลยก็ก็
รู้จักกันเลย
รู้จักกันเลย
ใช่
รู้จักกันมานานเลย
ใช่
เออ
ก็ก็รู้จักกัน
อ่า
ใน
เลยค่ะ
แล้วพอ
ในตอนที่รู้ว่าเป็นกันเรามีมีใจที่แบบเอ๊ะปฏิเสธไหมหรือยังไงดีไหมเออ
ค่ะ
นอกจากที่เราให้คิวไปแล้วอะ
เออ
ค่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะไม่ไม่ได้มีอะไร
อ่าอ่ามาถึงขั้นตอนการเลือกเพลงเราเลือกเพลงทำไมต้องเป็นเพลง
อือฮึ
<laughs>
เขา
ถามละเอียดมากเลยอะวันเนี้ย
พี่
อ้าว
ก็เห็นพี่สาบอกว่าเป็นคนเลือกเพลง
ติดตามพี่ติดตามเลย
อ๋อ
ใช
นี้เอ่อ
ค่ะ
เออเพราะพี่เป็นคนแก่
อ๋อ
เราเป็นคนลง detail เองนะในรายการนะ
อ่า
อ๋อค่ะใช่ๆเราเป็นคนเลือกค่ะเราเป็นคนเลือกเอง
เออ
ทำไมถึงต้องระยะทำใจอะครับ
ทำไมถึง
คือเลือกเลือกเพลงเนี่ยยากมากค่ะแต่ว่าเอ่ออาจจะ
ค่ะ
อย่างแรกมันอาจจะเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแบบ อ่า ต้องเลือกเพลงในค่ายนี้นะ แล้วก็ แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ จะเลือกยังไงดี คือไม่อยากให้เขา ไม่อยากให้เขาทายถูก
อ๋อ
แล้วก็อยากให้แบบทุกคนคิดไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
อ่า
ความความหมายของเพลงเกี่ยว
แต่มันมีบางแว็บว่าเป็นเหมือนมันมีบางแว็บว่าเหมือนเขาก็คิดว่าเป็นเสียงของเราอยู่
คะ
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาบอกเขาพูดคำแรกว่าเสียงมันคุ้นมาก
แล้ว
อันนี้ต้องไปถามเขา <chuckles> อันเนี้ยไม่รู้
เออ
อันนี้ไม่รู้ว่า
อ่า
ทำไมฐิสาถึงไม่อยากให้เขาทายถูกว่าเป็นเรา
ว่าเขาคิดหรือเปล่า
ทั้งที่จริง
อืม
ๆ แล้วเขาก็น่าจะคุ้นเสียงเราอยู่แล้ว
ถ้าทายถูกมัน มันจะไม่สนุกหรือเปล่า
อ่
อ่
รายการ <chuckles>
อ๋อ
า อย่างอย่างอย่างเพลงระยะทำใจนอกจากเป็นเพลงแรกในชีวิตเขามันมีความเชื่อมโยงยังไงทำไมเราถึงชอบเพลงนี้
า
เอ่อ <chuckles>
มันซ่อนอะไรไว้คะ
ไม่ ไม่ก็
หรอ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ ก็เป็นเพลง เอ่อ ช่วง ช่วงเวลาที่เขาประกวด เราก็ได้ไปเชียร์เขาด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ๆ
อ๋อแสดงว่าเราที่โทษทีก็คือเราอยู่ใน moment กับเพลงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ความความหมายของเพลงมีผลไหมคะ
อ๋อ ไม่ ไม่ค่ะ ก็เป็น เป็นเพลงของเขาแหละ
อ่า
เราก็ตั้งใจจะร้องเพลงของเขาแหละอืม
อืมจริงๆพอไปอยู่หลังกำแพงเรารู้ไหมว่าเขาจะทายถูกไหม
ลุ้นค่ะ แอบลุ้นอยู่ แอบลุ้น แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทายไม่ถูกหรอก เพราะว่า คือทุกคน ทุกคนข้างหน้ากำแพงคิดว่าไม่น่าจะมีใครคาด
คิดว่าหนู
คิดว่าแบบ
คาดถึงว่าเราจะไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ก่อนหน้า ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่ไปถ่ายรายการน่ะ ฐิสาได้เจอตั้ม ใช่ แต่ว่าก็มีแบบคุยกันเล่น ๆ บ้างว่าแบบ เออ อาจจะแบบ เออ ได้ไปนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตั้มก็ยังบอกว่า เออ คิดไม่ถึงว่าจะมาเทปนี้
อ๋อ
อือฮึ
อืม
คือเพื่อนสนิทเขาที่อยู่ในรายการค่อนข้างอึ้งทุกคนทั้งแก้มทั้งตั้มอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราโผล่มาได้พอหลังจากรายการได้คุยกับเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อ อย่าง อย่างตั้มไม่ได้คุย แต่ว่ากับ กับพี่แก้ม ก็คือมีได้เจอที่งาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ <chuckles>
เขาถามไหมคะ
อ่ะเป็นยัง
คะ เขาก็บอกว่าก็ดี ดี อะไรอย่างเงี้ย
เห็น react เขาไหมคะ
ค่ะ คะ
เห็น react ของคนไหม
เห็น react
จริง ๆ รีแอ็ก ที่มาเห็นชัด ๆ อะ คือนั่งดูในรายการพร้อมพี่
ที่เขาตัด
ๆ เหมือนกันใช่
อ่า
เพราะว่าพอวันที่ถ่ายมันมีอะไร มัน มันหลายอย่างมันเกิดขึ้นมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตทุกคนขนาดนั้นน่ะ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ใน part ที่เขาใน
react อะ
part ที่เขาทายถูกแล้วเรารู้สึกยังไง
หมายถึงว่าเปิดกำแพงแล้ว
เออ
เปิดเขาเปิดกำแพงแล้ว
เหรอคะ? ก็ ก็ เอ่อ ณ จังหวะแรกก็ เอ๊ ยังไงต่อ ดี
เออ
หมายถึงว่าเราต้องคุยกันยังไงต่อ เพราะว่ามันไม่ได้เจอกันนานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ซี เพราะว่าพี่ซีช่วยเยอะมากๆ
แต่มันเหมือนมันเหมือนเราแบบ
พี่ซีน่ารักมาก
จะคุยไม่กล้าคุยหรือแบบมีอาการ
moment มันเป็นยังไงมันตอนนั้นน่ะ
ในการพูดแบบไปด้วยกันไม่ไม่ถูก
ที่ได้เจอหน้าบนเวทีครั้งแรกการออกรายการคู่กัน
อืม มันก็ อา ตอนแรกคิดอยู่ว่าหน้าเราจะเหวอหรือเปล่า <chuckles> เอ๊ะ
อ่า
หน้าฉันออกมาเป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่หน้าเขาไปก่อน
น่าน่าจะมั้งคะ
น่าห่วงกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหม
เราเห็น react เขาไหมอ่ะ เพราะว่าพอมาดูมาดูในจอแล้วว่าแบบตลอดการที่ตั้งแต่ร้องเพลงจนเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
react เขาเป็นยังไงในความรู้สึกที่ค่ะ
คือพอดูรายการตัดออกมา มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าณ
อ่า
ณ ตอนที่ถ่ายทำก็คือว่า คือมันก็หลายอย่างเนาะ แล้วก็คือในใจก็คิดว่าไม่ได้ เราต้องช่วยกันร้องเพลงนี้ให้จบก่อน
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าใช่
โฟกัสที่โจทย์
เพราะว่าคือมันจะมีคิวแบบกำแพงขึ้นกำแพงลง แล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีคิว blocking ด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
ตัวเขาคือแบบหนีไปไหนก็ไม่รู้ เราก็แบบมาโอเค มาร้องเพลงด้วยกันให้จบก่อน
อ๋อมาให้จบเพลง
ให้มันจบเพลงก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่งั้นพี่ถามพี่สาด้วยความที่เราอยู่ตรงหน้าเขาอะเขาน้ำตารื้นใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ ต้องถามเขาเองดีกว่า
อ่ะ
แต่ว่าพี่เห็นว่ามันน้ำตารื้นออกแนวแบบว่าน้ำตา
<laughs> อ๋อ
มันคลอ
จะไหล
ค่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่ในในสายตาที่สาที่มองอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
ว่าแบบเออ
มัน feel นั้นไหม
ก็อาจ อาจจะมีมั้งคะ แต่ แต่ เอ่อ ในเรื่องแบบว่าเขาคิดอะไรอยู่ อาจจะต้องถามเขาเอง
งั้นพี่ถามฝั่งของค่ะเพราะว่าเสียงค่อนข้างสั่นเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ใน moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ถามละเอียดมากวันเนี้ย
ไม่พี่พี่เอาในรายการไง
พี่เขาบอกว่าพี่ติดตาม
อ๋อ
เออพี่พี่ดูหลายรอบมาก
เออ
เป็นแฟนคลับรายการกัน
อะไรอย่างเงี้ย
เอ
แน่ ๆ เลย
ป่าแฟนคลับที่สากันค่ะ
อ
ว้าย ค่ะ อะฮะ
อ่า
เอาเป็นยังไงบ้างพอใน moment นั้นน่ะเสียงเราสั่น
ตอนนั้นเสียงแบบเออ
มันก็ อย่างที่บอกไปมันก็ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแล้วก็จังหวะนั้นมันก็
เออ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงต่อดี เราจะพูดอะไร จะคุยอะไรกัน มัน มันความรู้สึกมันหลายอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนที่เรา
มันมีเตรียมมาจากบ้านไหมที่สา
ไม่ได้มีเลยค่ะ
ก็คือสดๆไปเลยมองหน้าเขาแล้วก็จะ
คือ คือทุกอย่างมันไม่มีสกริปต์อยู่แล้ว อะฮะ
ไม่แต่เรารู้ว่าเป็นเขาเราได้เตรียมตัวไว้ไหมว่าถ้าเกิดเปิดมาเราจะคุยอะไร
ต้องพูดอะไรกัน
จะต้องทักอะไรดี
คำพูดคำแรก
สวัสดีเพื่อนกัน
ไม่ ไม่ได้เตรียม แต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่า จะทำหน้ายังไงดี
อ่า
เออ
ค่ะ
พี่ถามตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
อือฮึ
ตอนที่แบบ มันจะต้องพูดถึงกันและกันในวันที่เรา
ต้องสนทนากันในความรู้สึก
ไม่ได้คุยกันมานาน ใจเราเต้นไหมใจเราเต้น
อ้าวทำไมเต้นกระต่าย
อื ม มันก็ถามจริง ๆ มันก็ตื่น ตื่นเต้นแหละค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เอ๊ะ แล้ว แล้วเราจะต้องพูดอะไรบ้าง แล้วในรายการคือทุกอย่างมัน มัน มัน เรียล หมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้พังนะ <chuckles> ทุกอย่างมัน เรียล หมด แล้วก็เหมือนกับว่า จริง ๆ มันก็ในส่วนที่ออกอากาศอะ มันอาจจะมีแบบตัดบางส่วนออกด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริง ๆ มันก็ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดหนึ่ง แต่ว่าหลาย ๆ อย่างก็ต้องขอบคุณพี่ซีด้วย ที่แบบคอยนำพารายการให้ออกมา
อืม
น่ารักได้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็มองว่าสุดท้ายในคอมเมนต์มันยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดี
อือฮึๆ
สามองยังไง
ก็ดีค่ะ ใช่ๆ
ตอนนั้นคิดไหมอะว่า feedback มันจะเป็นยังไง
เตรียมใจไว้ไหมที่สาเพราะว่าพอกำแพงเปิดมาแล้วมันจะ
อือฮึ
คนเขาจะยังไง
จริง ๆ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันนานมาก ๆ แล้วก็เหมือนรายการน่ะมันค่อนข้างแบบใหม่เนาะ เราก็คิดว่า คือแค่คิดว่า เฮ้ย เด็ก ๆ Gen นี้เขาคงไม่
อ๋อโซเชียลอาจจะยังไม่มี
เออ
ใช่ เขาคงไม่เขาคงจะแบบ
มันปีห้าแปดนี่อืม
ใช่ โอ้
พี่เป็นคนเก่งค่ะสิบปีเจอกันค่ะ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ มันนานมากแล้วก็คือเหมือนกับว่าพอรายการมันก็อาจจะแบบ
เออ
เออ เด็ก ๆ ดูหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า เออ ก็คงไม่มีใครแบบรู้ หรือว่าไม่มีใครแบบจำได้หรือเปล่า แต่ว่า
เออ
เออ feedback มันก็ออกมาขนาดนี้เลย
แต่แฟนๆเขาก็ลุ้นว่าแบบอยากให้ฐิสากับกันน่ะก็คือแบบ
อันนี้อันนี้
กลับมาพบกัน
Return เอ
ก็คือ
อ
return
ก็คือก่อนหน้านี้มันมีตอนปีหกสามที่อยากให้กลับมา
มาปากจาก
return กัน
โอ้โฮนี่แบบ
แล้วตอนนี้ก็คือปีหกแปดก็ยังกลับมา
ปีเลยเหรอ
ค่ะ
return กันตรงนี้ที่ถามรู้สึกไง
มีด้วยเหรอปี หกสาม ตอนไหน <chuckles>
ใช่
เอ่อ ก็ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็
ได้อ่านไหมคะได้อ่านที่
ใช่
เออได้เห็น
คอมเมนต์ที่
ได้เห็นบ้างค่ะ ได้เห็นบ้าง คือ feedback แบบน่ารักมากค่ะ จริง ๆต้องขอบคุณทุกคน
แล้วแล้ว
และขอบคุณแบบแฟน ๆ รายการด้วยที่ชอบ อี พี นี้ของเรา ชอบเทปนี้ของเรา
แล้วแล้วหลังจบราย
แล้วความรู้สึกพออ่านแล้วมันมันทำให้เรารู้สึก
อืมที่เขาบอกว่าอยากให้กลับมาคบกันค่ะชาวเน็ตบอก
เอ๊ะหรืออะไร มีเอ๊ะไหม
มันก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรเลย
เออแต่เรา
ใช่
follow กันแล้วเราไม่คุยกันหน่อยเหรอ
คะ
เรา follow กัน
follow กันแล้ว
อ๋อโอ้โฮติดตามจริงๆ
แล้วนะ ก็เขาบอกว่า follow กลับด้วย
ติดตามจริง ๆ ใช่
แสดงว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ห้าแปดจนหกสามแล้วหกแปดคือเราไม่ได้
ๆ คะ
follow เขาเลย
ไม่ ไม่ได้ follow เลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
ไม่ได้ตาม ไม่ได้คุยเลย จริง ๆ ค่ะ เพิ่ง เพิ่งได้เจอก็คือรายการนี้เลยแล้วเพิ่งได้เจอได้คุยก็คือรายการ
อ่า
แล้วแล้วแล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะกลับมาติดตามกันเรื่องราวของกันและกันอีกครั้งหนึ่งอะคะ
นี้เลย ค่ะ คือ คือทุกอย่างมันก็ อ่า เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ
อ่า
เราก็
ดี เอ็ม คุยกันไหมหรือว่าคุยกันไหมคะ
ค่ะ อืม
<laughs>
นอกจาก follow กันแล้วเราเมนว่าเออ
ค่ะ
follow กลับด้วย
ได้คุยกันต่อเออ
เออ
ตามกลับแล้วไง ตามกลับ
อ่
เออ
แล้วค่ะ
า
ได้
ค่ะ ค่ะ คือเขาก็ขอบคุณเราแหละที่มารายการนี้ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหรือมีคอมเมนต์กันแล้วบ้างหรือยัง
คอม
ตามรูปต่าง
ก็มี มีแค่รูปในรายการแหละมั้ง
อ่าพี่ถามดิแรงเชียร์แรงใจมันมีผลไหมลูก
ในณวันนี้ในตอนนี้ในตอนนี้
ๆในวันนี้ในวันนี้
ทุกคนใจเย็น ๆ ก่อน
อ่า
เอออ่ะ
<chuckles> รายการ รายการเพิ่งออกไป แล้วก็เอาจริง ๆ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เจอ หรือยังไม่ได้คุยกันมากมาย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้แรงเชียร์แรงใจมีผลไหมลูก
เอ่อ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันแหละ
อ่า
แต่แต่ตอนนี้คือโสดกับโสดไง
อุ๊ยทำไมรู้
อุ้ย
อุ๊ย
ขอโทษได้ไหม
พี่ ๆ ขยันเชียร์กันมากเลยอะ
พี่ก็เชียร์มาตั้งนานแล้วลูก
เออสิบปีอะลูก
นานมาก สิบ ปี ค่ะ
จะมีโอกาสไหมคะเรียกง่ายๆสั้น
เออ
เอ่อ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ หนูก็ไม่กล้าตอบอะไรมากตอนนี้
พี่สาคิดว่ายังไงกับคำว่าสิบปีผ่านไปแล้วมาเจอกันในความที่โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้ว
มัน มันตกใจเหมือนกันนะ สิบ ปีเนี่ย มันแบบนานมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ จริงที่เจอกัน ณ ตอนนี้ก็ ด้วยความที่มัน มันผ่านมานานแล้ว เราก็รู้สึกว่า ณ ตอนนี้เราก็โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วด้วยค่ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันก็ เออ ถือว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลยเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่เราเคยรู้จัก
อืม เปลี่ยน มันยังไม่ได้ ไม่ ยังไม่ได้แบบพูดคุยกันขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้เจออะไรกันเลย แต่ว่าก็คิดว่าเขาก็คงแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแหละ
เรื่องที่มันเคย
<chuckles>
สิบปีผ่านไป
ไม่รู้ไงเพราะว่ามันเพิ่ง
สิบปีผ่าน
มันเพิ่งได้กลับมาเจอกันไง เราก็เลยแบบ
อ่าอ่า
เอ๊ะ แล้วเขาเป็นยังไงอะตอนเนี้ย
แต่สิบปีผ่า
เออ
<chuckles>
นไปไอ้เรื่องที่เราเคยค้างคาใจกันมัน
เรื่องอะไร
มันมันเคลียร์มันมันผ่านไปนะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องของ
ผ่านไปนะ
เธอทั้งสองคน
คะ ไม่ ๆ คือถ้าสำหรับตัว ตัวเราเองนะก็คืออะไร
อ่าอ่า
เป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วเรา
อ่า
ไม่ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืม
ใช่
มันมัน
ไม่ไม่ได้มีติดใจอะไรแล้วเนาะ
ๆไม่ ไม่ค่ะ
เออ
มันปลดล็อกมากขึ้นไหมกับการที่แบบเรามีโอกาสได้ออกมาเจอกันได้มาพูดคุยกันบนเวทีนั้นอีกครั้งหนึ่ง
คะ อือฮึ จริง ๆ มันก็ มันก็สบายใจนะคะ ใช่
หลังจากนี้ถ้ามีรายการติดต่อมาอีก
ค่ะ
เราว่ายังไง
หมายถึงว่าติดต่อ
เราคู่กัน
อ๋อ ได้ ได้ค่ะ
โอ้ย
อีเวนต์
นี่ไง พี่ พี่ขายงานนี่ ขายงาน
เออ
เอ
แล้วฝากเพลง
สามารถออกงานคู่กันได้
เออ
ได้ ออกได้ค่ะ
เออ
ฝากร้อง
เล่นละครคู่กันได้ไหมคะมีโอกาส
ได้
เออ
เออจ้างงานค่ะ
เออ
จ้างงานได้เลย
ร้องเพลงคู่กันอีกได้ไหม
เลือกเพลงง่าย ๆ ได้ไหม
แฟนเก่าคนโปรด
แฟนเก่าคนโปรด แฟนเก่าคนโปรด
ใช่
แฟนเก่าคนโปรด
ได้ไหม
เออ
อือฮึ
เออ
แล้วเราก็เลือกเพลงยากเสียด้วยในรายการ
เอ่อจริงจริงๆพี่กลับมาใน part ของละครถ้าต้องเล่นด้วยกันสมมติถ้าช่องมาติดต่อมาให้เราไป
เราเราไปฝึกร้อง
ค่ะ
เล่นคู่เขาเรารู้สึกยังไง
เล่นได้ค่ะเล่นได้ เล่นได้ มันการทำงาน ทำงานได้
เออ
ไม่เขินกันใช่ไหม
ไม่นะคะ
ไม่เราไม่เขินแต่เขาอะ
อ๋อ เขาต้องถามเขาเองอีกทีหนึ่ง
เอ
เออแต่แต่
อือฮึ
อ
ใจเราคือ open ใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้น
ได้ค่ะ ได้
อืมถ้าหลังจากนี้ไปหลายคนถ้าเป็นภาษาตอนนี้จับจิ้นกัน เรารู้สึกยังไง
เหรอ <chuckles> มีจับจิ้นด้วยเหรอ
อื ม เอาจับจิ้นกันไง
อ่า
อืมโอ้ พี่ ๆแต่ละคน
เออ
แบบว่า <chuckles> ค่ะ ก็โอเค จริง ๆ ก็ เอ่อ ดีใจที่แบบว่า feedback แบบน่ารักมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ คือเห็นหลาย ๆ ช่องทางเหมือนกัน แล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบดีใจในการแบบกลับมาเจอกันของเราอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วที่สายยังโสดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่
โอ้ ไม่พี่ฝากถามเผื่อไว้ไงเผื่อมันต้องใช้ในอนาคต
แล้ว
อ๋อ
เพราะ
แล้ว
โอเคๆ
ฝั่งนั้นก็โสดไง
ค่ะ
แล้วสเปคยังเหมือนเดิมไหมคะ
แล้วตาม
ไม่มีสเปกค่ะ
อ๋
อ๋
ไม่มีสเปก
อ
อ
แล้วจีบจีบได้
สมมติสมมติเราสามารถเอ่อกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
กันนั้นลืม
สมมติสมมติสมมติ
สมมุติเหรอ?
ลืมเกินไปนะ
ใช่สมมติไม่ต้องไม่ต้องเป็นใครไง
เออ
เออ
ไม่ต้องเป็นใครด้วย
เออไม่ต้องเป็นใครสมมติ
ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้อะอันนี้
เออ
ค่ะ
อ่ะสมมติถ้ามีคนมาจีบได้ใช่ไหมคะ
มีคนมาจีบได
ได้้อ่า
ณตอนนี้คือเป็นใครก็ได้ใช่ไหมถ้าเขามาจีบ
ไม่ ไม่ใช่เป็นใครก็ได้สิ ต้องแบบนิดหนึ่ง ต้องดูนิดหนึ่ง
แล้วถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักมาจีบได้ไหมคะ
ต้องดูนิดหนึ่ง
คนคุ้นเคยดีกว่ามันจะรู้สึกว่าทำงาน เออคนคุ้นเคย
ค่ะ อะไรนะคะ?
โอ้ยฝน
ว่าหนึ่งสองสามห้ามห้ามห้ามนั่น
ก็ ก็อาจจะ อาจจะแบบพอโตขึ้นมันก็อาจจะแบบต้องมีแบบนู่นนี่นั่นนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
สมมุติถ้ากันนภัทรมาจีบได้ไหมคะ
เออ
หือ <chuckles> ไม่รู้ <chuckles> ไม่รู้
เออ
เขาโสดเหรอ
เผลอๆเขาก็ไม่ได้จีบเราด้วยซ้ำ
อะไรนะ
<chuckles> เผลอๆเขาก็ไม่ได้อยากมาจีบเราด้วยซ้ำพี่ชง
โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่ไงแบบเปยเปยแบบเออแฟนๆเขาเชียร์ไง
ไว้ก่อน ฮะ อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณอือหือ
เออ เออ
โอเค
โอเคเนาะ
ใช่
ขอบคุณที่ส
โอเค
ขอบคุณค่ะ
า
พี่สาวหมดสัญญาแล้ว
ค่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
สะดุ้งสะดุ้งว่าเด็กสมัยนี้รู้จักเขาด้วย
ค่ะ
เพิ่งหมดปะที่สาเ
คู่หนู
อะไรนะคะ
พิ่งหมดปะ
จริงๆหมดตั้งแต่เอ่อสิ้นปีที่แล้วค่ะ
อุ๊ยอย่างนี้ก็ไปนักแสดงอิสระช่องไหนก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็เลยบอกว่า
ช่องวันสนใจไหมคะ
จ้างงานได้เลยค่ะตอนนี้
เออ
ไปได้ทุกช่อง
โอเค
ใส่เสิร์ฟข้างหน้าค่ะ
ค่ะ สรุปคือพี่ไม่ได้สนใจเรื่องแบบฟรีแลนซ์เลย <chuckles>
นี่ไงก็เมื่อกี้ไงถามไปแล้วว่าช่องวันติดต่อมาได้ไหมติดต่อได้แล้วเอ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออ ที่สาที่สาฝั่งนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ
นางเอกช่องวันต้องล็อกพระเอกอะสิ
อ่ะอาทิสาทิสาทิสาขยับหน่อยจ้าโอ้ยดูสิ
ค่ะ นี่ไงเรา